ค่าขาดประโยชน์จากการใช้รถคืออะไร แล้วคุณจะได้รับมันตอนไหน คลิปนี้มีคำตอบค่ะ ค่าขาดประโยชน์จากการใช้รถนะคะ ก็คือเงินชดเชยที่คุณจะได้รับในกรณีที่คุณเป็นฝ่ายถูกรถเรามีความเสียหายต้องได้เข้าซ่อมที่อู่หรือว่าศูนย์ และก็จำนวนเงินชดใช้ที่เราจะได้รับก็จะขึ้นอยู่กับประเภทของการใช้รถของเราด้วยค่ะ อย่างเช่น อย่างแรกเลย รถที่จำนวนไม่เกิน 7 ที่นั่ง และเป็นรถยนต์ส่วนบุคคล จะได้ขั้นต่ำ 500 บาทต่อวันค่ะ และก็รถยนต์รับจ้างสาธารณะที่มีจำนวนที่นั่งไม่เกิน 7 ที่นั่ง จะได้ขั้นต่ำวันละ 700 บาทค่ะ ส่วนรถยนต์ที่จะมีจำนวนที่นั่งเกิน 7 ที่นั่ง จะได้วันละไม่ต่ำกว่า 1,000 บาทค่ะ กรณีที่คู่กรณีของเรามีประกันภัยรถยนต์นะคะ เราถึงจะสามารถเบิกตรงนี้ได้ แต่ถ้าคู่กรณีของเราไม่มีประกันภัยรถยนต์ เราก็ต้องเรียกร้องเอากับคู่กรณีเองค่ะ แต่ถ้าเขาไม่ยินยอมเราสามารถไปปรึกษาที่คปภ.ได้เลยค่ะ เอกสารที่ต้องใช้ในการยื่นขอรับเงินค่าขาดประโยชน์ในการใช้รถ โดยทั่วไปก็จะมีใบคำขอค่าขาดประโยชน์ในการใช้รถ และก็จะมีเอกสารในการนำรถเข้าซ่อม และก็วันสิ้นสุดค่ะ ตรงนี้ทางอู่หรือว่าทางศูนย์บริการเขาจะจัดการให้เราเองค่ะ แล้วเราก็เอาเอกสารของเราไปแนบเพิ่ม เช่นใบขับขี่ สำเนาทะเบียนรถ สำเนาบัตรประชาชน และก็สำเนาสมุดบัญชีธนาคารค่ะ นี่ก็เป็นข้อดีอีกข้อหนึ่งของการทำประกันภัยรถยนต์นะคะ ที่แก้วนำมาฝาก และใกล้จะสิ้นปีแล้ว ถ้าใครจะต่อพรบต่อภาษีรถยนต์ และอยากจะทำประกันภัยรถยนต์ ทักมาปรึกษาแก้วได้เลยค่ะ ยินดีให้บริการทั้งออนไลน์และออฟไลน์ค่ะ